มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมา ทำไม นิพพานมีสุข อยู่ใหญ่ มิไป ตัณหาหน่วงหนักโอหน่วงชักหน่วงไว้ ฉันไป มิได้ตัณหาผูกพัน ห่วงนั้นพันผูกห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินสลึงคารสละเสียเถิดจะได้ไปนิพพานข้ามพ้นภพสามยำหนุ่มสาวน้อยหน้าตาแช่มช้อยงามแล้วทุกประการแก่เท่านางยาน แต่รวนเครื่องเม้นเอ็นใหญ่เก้าร้อยนะเอ็นน้อยเก้าพันมันมาทำให้เข็นใจ ให้ร้อนให้เย็นเมื่อยขบไปทั้งตัวคนคิ้วก็ขาวในตาก็มัวเส้นผมบนหัวดำแล้วกับงอกหน้าตาวาววอก ดูหน้า บัดสี จะลุกก็โอย โอ้ ยจะลุก ก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนหลอกไม้โรยไม่มีเกสรจะเข้าที่นอนเพิ่งสอนภาวนาพระอนิจจัง พระอนัตตาเราท่านเกิดมา มีแต่จะตายผู้ดีเข็นใจ ก็ตายเหมือนกัน เงินทองทางนั้นไม่ติดตัวไป ตายไป เป็นผี ลูกเมียผัวรัก เขาชักหน้านี้เขาเหม็นซากผีก็เปื่อยเน่าผุพองหมู่ญาติพี่น้อง เขาหามเอาไป เขาวางลงไว้เขานั่งร้องไห้แล้วกลับคืนมา อยู่แต่ผู้เดียว ป่าไม้ ชายเขียวเลี้ยวบ่เห็นไผเห็นแต่ฝูงแรง เห็นแต่ฝูงกา เห็นแต่ฝูงหมาโอยาแย่งการกินดูน่าสมเพช กระดูกเราเอ๋ยเรียรายแผ่นดินแรงกา มากิน เอาเป็น อาหารเที่ยงคืนสงัด ตื่นขึ้น มินานไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเรียงกันเห็นแต่นกแสกร้องแรกแห่ควันเห็นแต่ฝูงผีร้องไห้หากัน มนุษย์เราเอ๋ยอย่าหลงนักเลย ไม่เป็นแก่นสารอุตสาห์ทำบุญโอคามจุนเอาไว้ จะได้ไป สวรรค์จะได้ทันพระพุทธเจ้าจะได้เข้าพระนิพพาน ชนะมารทั่วจักรวาลโลกตลอดกาลโอนิพพานะปัจจโยโห ตุ